สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่จินนะคะรู้ไหมพี่จินทำกล่องสุ่มมาเปิดอีกแล้ว ดูจากถุงแรก มันจะมีระดับหายปกติ เละเละแต่มันจะไม่มีตรงนี้เหมือนถุงสุ่มนะ โอเคถึงเวลามาแกะ ถ้าน้องๆที่ยังใช้กรรไกรไม่เป็น หรืออายุน้อยกว่าที่ควรจะใช้กรรไกรจริงให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ และด้านนี้ อีกนิดเดียว ได้แรกแล้ว แลจินซูจินซูจินจินจิน
ได้ของแรง
ได้แล้ว ถ้าหนูจำไม่ได้ว่าใส่อะไรลงไป อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
มีทั้งหมดกี่อันเนี่ยนับดู
หนึ่ง สอง สี่เอิ่ม เดี๋ยวค่อยมานับหลังสุดได้ไหม ผมจะแกะออกมาวางไว้บนซองห่อเรียบร้อยแล้ว อันนี้น่าจะเป็นชิ้นที่หนึ่งนะคะ
จะแกะกี่ชิ้นอ่ะ
อืมก็แกะหมดเลยแต่พยายามแกะให้เร็วที่สุดเพราะใกล้เวลานอนอีกแล้ว
แกะไม่ต้องหมดก็ได้ค่อยมาแกะต่อ
วันนี้มาถ่ายคลิปกันคืนนี่ ตัวสามน่ารักไหม มาจากเรื่องอะไรนะจำชื่อไม่ได้ เรื่องอะไรนะคะ ปันนาอะไรนะ
มันจะเป็นเท่า
Fundamental Paper Application กับ Fundamental Mental Paper เอ ยู แล้วก็ Fundamental Paper Ranger มีอยู่หลายแบบ
โชว์โทรศัพท์ดิ โทรศัพท์พับได้นะข้างในมีรูปอะไร
อืม นางบับเบิ้ล
เออ
ต่อไปชิ้นต่อไปเร็วๆจะเป็นเวลา
แค่สามอันก็พอนะ
ไม่เป็นไรอ่ะหนูแกะทัน
ค่อยมาแกะต่อกลางคืน
ไม่เป็นไร
มันดึกแล้ว
วันนี้พี่จินทำคลิปตอนดึกเหมือนคลิปที่แล้วเลยอ่ะ เราต้องรีบ
ต้องรีบนอนนะเปิดเทอมแล้ว
อืม หนูรู้ ซื้อที่ได้เนี่ย วางไว้บนถุงแบบนี้ แกะชิ้นต่อไป ยังรวดเร็ว ชับเรียบร้อย เราจะมาชับกันอีกที เอ้ยเอาเข้าไม่เข้าอึ๊บ
ช้าระวังมือ
ชับ ไม่เปิดขึ้นมา บางอันที่จะใส่แปะไปสาม นี่เป็น กล่องน้อยๆค่ะทุกคนน่ารักไหม โอ้ยในนี้ของแหวะในกล่องมีเหรอ น่ารักไหมที่ทำเอง
ดูมาดู
นี่เป็นตัวแรกที่พี่เคยทำ
หันหน้ามาสิไม่เห็นหน้า
ที่หน้าน้องนี่ชุดนะ
ไม่เห็นเลย
นี่ชุดของ
หันหน้าไม่เห็นเลย
ตรงนี้ชุดค่ะทุกคน เป็นแบบนี้นะ ใส่ได้ถอดหมวกได้ ใส่ชุดก่อนนะทุกคนเดี๋ยวน้องโป๊โอเค เราไปดูตัวต่อไปกันเลย นี่เป็นของมินิมินิของพี่
เอาพอแล้ว
ส่วนชิ้นต่อไปจ้า
กินอันสุดท้ายแล้วพอแล้วนะ
อ่ะแต่ว่า ประมาณสามชิ้นแล้วก็แกะง่ายด้วยสองชิ้นหลังสุดจำได้ มันนะ ความจริงก็ทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้มันแกะง่ายนี่ หมุดนกโลกนี้วางไว้นี่นะคะ ส่วนหนูจะแกะชิ้นต่อไป อย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ พี่ทำเองหมดเลยถ้าน้องๆอยาก ทำตามพี่ไม่มีคลิปประดิษฐ์สอนประดิษฐ์นะเดี๋ยวพี่จะไว้ทำคลิปตอนวันเสาร์วันอาทิตย์ละกันนะทุกคน หนึ่ง ไว้กับสอง เอ้ยจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์มาเต็มเลยจิ๊กซอว์ ไว้แบบนี้แล้วกันกลัวหก
โชว์ด้วยมอง
จิ๊กซอว์ของน้องเฮนนี่ ที่ได้มาจากแมคโดนัลด์ตอนพี่ซื้อ Happy Meal เผื่อน้องๆอยากได้แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนอันเป็นเปลี่ยนลายไป แล้ว นะทุกคนอึ๊บ ทำไมติดลายชั้นขนาดนี้ถึงจะไม่เห็นได้เลยว่าติดลายชั้นงั้นดูข้างๆเลยแล้วกัน หมดแล้วเหรอสติกเกอร์ สติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์อันนี้ต้องตัดเองกับน้องคนนี้มันพิเศษนะ ลองส่องไปที่ไฟดูเอ๊ะไม่มีไฟเดี๋ยวส่องให้ดูตอนก่อนคลิปจบนะคะทุกคนโอเคไหม
ดูถุง
อยู่ถุงนี้โอเค และเราจะมาเอาชิ้น
ใกล้หมดยัง
เกือบแล้ว อีกอีกสองชิ้น ชิ้นนี้แล้วก็อีกสองชิ้นก็จะหมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าพี่จะมีคลิปสอนประดิษฐ์นะ ในวันเสาร์นี้โอเค นี่นี่ นี่น้องในฟันนาเพเปอร์ เลเจอร์แอปพลิเคชัน นี่คือน้องแมว นี่คือชื่ออะไรจำไม่ได้ นี่รูบี้แปลว่าทับทิม อึ๊บ หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่ง สองสามสี่ห้า สองสามสี่
อันนี้ทำอย่างหมดแล้ว
ห้าหกเจ็ด ตอนนี้มีเจ็ดอย่าง มีเก้าอย่างมั้งทุกคน อะไรอีก สติกเกอร์น้อง สองคนนี้
มาวางตรงนี้ด้วย
ซื้อจากร้านใหญ่ แถวบ้าน และชิ้นสุดท้าย แกะตรงนี้ กับตรงนี้ กับตรงนี้คือตรงกลาง ดูนี่สิ เป็นนี่ ที่ต้องเรียงติดตั้งนาน น่ารัก มีแค่นี้แหละค่ะท่านผู้ชม และอย่าลืม ไลค์ แชร์ and subscribe ก่อนจบคลิปเร็วๆๆมาทางนี้ทุกคนทุกท่านผู้ชม ป้าทำเลยเอาเลย จื้อมีอันน้องคนนี้ เห็นเด็กๆไหมเห็นเด็กๆไหม เห็นใช่ไหมทุกคน
อ๋อในท้องในท้องมีเด็ก
ในห้องมีเด็กสองคนน่ารักน่ารัก
ต้องส่องไฟถึงจะเห็น
ต้องส่องไฟเพราะเราจะใช้กระดาษอีกแผ่นติดลงไปเห็นไหม เป็นกระดาษอีกแผ่น แค่นี้นะทุกคนแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้ว subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย